ดีครับพบกับมหาแดงเศรษฐีนาคราชอีกแล้วครับ
ครับผมทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนาราชก็มาด้วยนะครับ
สองคู่ขวัญ
อืม
คู่เดิม
ครับ
วันนี้นะครับมหาแดงกับทิดอึ่งพาท่านผู้ชมมาชมที่นาแปลงใหม่อีกหนึ่งแปลงแปลงใหม่เอี่ยมเลยยังไม่เคยผ่านสายตาท่านผู้ชมท่านใดเลยนะครับ อยู่ที่ตำบลดอนโพอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ
ลพบุรีครับ <laughs>
ลพบุรี คือกำลังนึกถึงอยู่ว่าเอ๊ะตรงนี้มันติดกับเขตสระบุรีนี่นะมันติดหนองโดนนะครับ
อ่า
เป็นจังหวัดลพบุรีนะครับข้อมูลที่ถูกต้องตำบลดอนโพอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเนี่ยที่ดินแปลงด้านหลังมหาเนี่ยท่านผู้ชมลองชมดูก่อนนะครับ วันนี้ อริยบทอาจจะลุกลิกไปหน่อยเพราะว่าลมมันแรงนะผู้ชมหมวกมันจะปลิว
ลมแรง
<laughs> นะครับเนี่ยเป็นที่นาแปลงนี้เลยเนื้อที่8 ไร่ 3 งานนะผู้ชม
โอ้ดินดำดีจังเลยเนาะ
ดินดำปึ๊ดเลยเดี๋ยวเรื่องดินค่อยว่ากันเอาอาณาเขตที่ตั้งให้แน่นอนก่อนนะครับ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่8 ไร่ 3 งานท่านผู้ชมมี ด้านกว้างติดถนนเนี่ย นะครับก็ไม่ติดทีเดียวนะ มันมีลำรางสาธารณะใหญ่เลยขั้นไว้นะครับแต่ว่าทำทางเข้ามาเรียบร้อยแล้วฝังท่อแล้วก็ทำทางถมเข้ามา ท่านผู้ชมมาจับจองที่ดินแปลงนี้ถ้าจะทำทางเข้าบริเวณไหนของด้านหน้าที่ดินเนี่ยก็ต้องฝังท่อแล้วก็
ใช่
ถมดินเข้ามาท่านผู้ชม ก็ให้ทางน้ำเขาได้ผ่านไปเพื่อ เกษตรกรรายอื่นๆ
ครับ
ด้วยนะครับคือมันเป็นแบบนี้แหละที่แถวแถว สระบุรีลพบุรีที่เป็นที่นาจะมีลำรางแบบนี้นะครับ ทุกที่ทุกแปลงแล้วก็จะต่อไปด้วยถนนซึ่ง ก็จัดได้ว่าเป็นถนนที่เดินทางได้นะ
อ่า
แต่มันเป็นลูกรังเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก็ไปไหนมาไหนได้ละนะครับเพราะว่าถนนแถบนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
ครับ
ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ห่างจากอำเภอเมืองลพบุรีเนี่ย11 กิโล
อืม
นะครับ แล้วก็ในฐานะที่ติดอยู่กับสระบุรีติดอยู่กับอำเภอหนองโดนสระบุรีคือเป็นเขตติดต่อนะครับตรงนี้ห่างจาก
อ่า
อำเภอพระพุทธบาทนะครับผมขออ้างอำเภอพระพุทธบาทของจังหวัดสระบุรีเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ทุกท่านรู้จักนะครับ
อ่า
ตรงนี้ห่างจากอำเภอพระพุทธบาท28 กิโลท่านผู้ชม
อ่า
นะครับ แล้วก็เอาจากกรุงเทพนะครับกรุงเทพเอายึดที่ดอนเมืองกันแล้วกันแปลงนี้นะครับเอาที่ดอนเมือง117 กิโลนะครับก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับ
อ่าครับ
ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้อำเภอเมืองลพบุรี11 กิโลเนี่ยไปโรบินสันไปอะไรเนี่ยห้างสรรพสินค้าดังๆถนนเลี่ยงเมืองลพบุรีเนี่ยครับ
อ่า
ประมาณ10 กิโล
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นก็ถึงโรบินสันแล้วนะครับ ก็เส้นทางเนี่ยเขาไปได้ตลอดนะครับ เอาละทีนี้จะพาท่านผู้ชมชมที่ละนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นพื้นนาซึ่งปีนี้คงจะไม่ได้ทำนาแล้วล่ะเพราะว่าเกษตรกรหลายท่านไถที่ไว้แล้วก็รอน้ำฝนแต่ว่าฝนทำท่าจะตกแล้วก็ไม่ตกสักทีท่านผู้ชม ก็มีบางแปลงที่เขาขืนทำคือพอมีน้ำปุ๊บเขาหว่านเลยมันก็จะเขียวแต่ว่าโอกาสต่อไปไม่ทราบว่าจะมีน้ำมาหล่อเลี้ยงให้มันเติบโตหรือเปล่านะ
อ่า
แต่หลายๆแปลงส่วนมากเลยเนี่ย ไถทิ้งไว้เฉยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับที่ดินของเราเริ่มตั้งแต่ธงนี้ท่านผู้ชม อันนี้เป็นด้านหน้านะ เป็นด้านหน้าที่ติดถนนครับ เนี่ยเริ่มจากธงอันนี้นะครับแล้วก็ไปทางขวามือมาหานู่นนะครับจะเห็นธงแดงๆอยู่นู่นนะครับ70 เมตรนะครับด้านหน้าติดถนน70
เนี่ยนะ
เมตรเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ
อ๋อ ติดกับทุ่งนาเขียวๆนะ
ติดกระนาเขียวๆเลยนั่นไหนธงแดงๆที่ปลิวๆอยู่นั่นน่ะ ลมแรงมากวันนี้นะครับเนี่ยด้านนี้เป็นด้านติดถนนนะครับ คือเป็นด้านทิศตะวันออกนะ แล้วก็ลึกเข้าไปด้านในนู่นท่านผู้ชม200 เมตร
โอ้โหสวยงามเลย
นะครับ 200 เมตร สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบที่ดินที่เป็นสันฐานเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากเลยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะๆเลยแปลงนี้ไม่ผิดหวังนะ
อ่า
เป็นแปลง70 คูณ 200 เป๊ะเลยนะครับนู่นเห็นธงริบๆนู่นลึกเข้าไป200
อืม
เมตรด้านท้ายที่เป็นด้านทิศตะวันตกนะครับ
โดยประมาณนะ
โดยประมาณ สำหรับ ทางด้านทิศใต้ติดกับที่นาแปลงเนี้ยเขาทำนาแล้วเขียวๆนู่นเดี๋ยวจะท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับเขาเริ่มหว่านเริ่มอะไรแล้ว
อ่า
แล้วก็ด้าน ซ้ายมือของมหานี่เป็นด้านทิศเหนือยังไม่ได้ไถนะปล่อยหญ้าขึ้นแบบนี้เลยนะครับ สภาพพื้นดิน เป็นดินดำเลยนะท่านผู้ชม ยิ่งไถยิ่งดำนะ เนี่ยจะเป็นดินร่วนดินร่วนแบบนี้เลย
โอ้แจ๋วเลยเนี่ย
เป็นดินที่เหมาะสำหรับทำการเพาะปลูกจะทำนาทำไร่อะไรเนี่ย
ฝนตกกระปูเลยนะ
ฝนตกแล้วไม่รู้ว่าพอไถพลิกพอมันมีความชื้นสักหน่อยดินจะดำปึ๊ดเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาชมเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมว่าไม่เหมาะกับการปลูกที่อยู่อาศัยนะ
ทำไมอ่ะ
มันถ้าเราปลูกที่อยู่อาศัยเนี่ยมันจะเหมือนเราอยู่หลังเดียวเลย
อ่า
เพราะว่าที่ใกล้เรานู่นน่ะก็700-800 เมตรได้นะ
อ๋อนู้นมีวัดด้วยนะ
ที่มีวัดอันตรงนั้นเป็นชุมชนนะครับ
เกือบกิโลเลยนะ
เกือบกิโลเนี่ย เพราะฉะนั้นแปลงนี้ก็เลยเรียนท่านผู้ชมว่าไม่เหมาะที่จะปลูกที่อยู่อาศัย แต่ก็ถ้าบางท่านเห็นว่าฉันปลูกได้ฉันอยู่ได้อันนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะพิจารณานะครับ
ชอบสันโดษนะ
คนที่ชอบเงียบๆชอบธรรมชาติที่โล่งกว้างๆลมพัดรอบทิศทางเงี้ย ก็เหมาะที่จะมาอยู่ ที่ดินแปลงนี้ที่เหมาะจริงๆก็คือ ถ้าท่านผู้ชมคิดจะมาใช้ประโยชน์นะท่านผู้ชมจะต้องทำเป็นสระเป็นอะไรขึ้นมาเพื่อเอาสระเนี่ยมาพูนเป็นโคกทำที่อยู่อาศัยแล้วในสระนั้นท่านผู้ชมจะได้เก็บน้ำไว้ใช้นะครับแล้วก็จะขุดร่องสวนขุดร่องอะไรนี่ได้เลยนะครับ
ทำแบบอะไรนะเกษตรตามรอยพ่อหลวงอะนะ
เกษตรตามรอยพ่อหลวงที่เขาเรียกเป็นโคกหนองนาอะไรนั่นนะ
อ่า
เพราะว่าผมก็ที่จริงไม่อยากจะพูดถึงเรื่องโครงการโคกหนองนาเพราะว่าผมพูดบ่อยมากเลย กลัวท่านผู้ชมจะเข้าใจว่าเอ๊ะมหามันมีความรู้แต่เรื่องโคกหนองนาเหรอ
อืม
คือแต่ละพื้นที่เนี่ยผมแนะนำไม่เหมือนกันหรอกครับ แนะนำเนี่ยมันเป็นการชี้แนวทางเฉยๆนะครับ
ใช่
ว่ามันควรจะทำอะไรได้บ้างคืออย่างแรกเลยมหาบอกว่า มันไม่เหมาะกับการที่อยู่อาศัยเพราะว่ามันจะดูไกลกว่าชุมชนเขาออกมาหน่อยแล้วข้อสำคัญคือไฟฟ้าประปายังไม่ถึงนะท่านผู้ชม
อ่าใช่
ครับ ไฟฟ้าประปายังไม่ถึงเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาท่านผู้ชมจะทำที่อยู่อาศัยจะมาอยู่มาพักอะไรเนี่ยมันจะไม่สะดวก เพราะน้ำประปาไฟฟ้ามันไม่มีนะครับ นอกจากว่าท่านผู้ชมจะมาทำเป็นสวนเป็นโคกหนองนาทำทิ้งไว้ปลูกผลหมากรากไม้ไว้หาคนมาเฝ้ามาดูแลนะครับ มันก็จะได้ ผลประโยชน์เกิดขึ้นมาได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือซื้อทิ้งไว้เพื่อรออนาคตนะครับอนาคตเนี่ยมันต้องเจริญขึ้นแน่ๆสำหรับที่ดิน บริเวณแถวๆนี้นะครับเพราะว่า มีหลายท่านเลยเขามาจับจองไว้นะครับ บางท่านก็ เอ่ยโครงการมาว่าจะปลูกเป็น ป่าไม้สวนเศรษฐกิจเลย
อ่าใช่
คือปลูกไม้พวกไม้ประดู่ไม้สักไม้อะไรพวกนี้พวกไม้เศรษฐกิจนะครับ
อ่า ยางนา
พวกนี้ปลูกเพื่อรออนาคตฮะ เพราะว่าพอเศรษฐกิจมันดี หรือที่แถวนี้เจริญขึ้นไอ้ไม้เศรษฐกิจเรามันก็โตพอดีนะครับ แล้วข้อดีของไม้เศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งคือมันทนแล้งท่านผู้ชม ผมเคยไปดูที่แปลงหนึ่งนะ แล้งมา 2-3 ปีท่านผู้ชมแต่ว่าไม้เศรษฐกิจเหล่านี้มันไม่ตายนะ
อ่า
ต้นสักต้นอะไรเนี่ยคิดว่ามันจะตายมันไม่ตายตอนนี้ฤดูนี้มันกำลังออกดอกเลยนะต้นสักเนี่ย
เดี๋ยวเปิดเลยตอนเนี้ย
ก็แสดงว่า พวกนี้ไม้เศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นไม้ยืนต้นที่ทนความแล้งได้นะครับก็เลยอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมมาซื้อจับจองที่แปลงนี้ไว้แล้วก็ปลูกเป็นไม้เศรษฐกิจไว้นะครับ รอเวลาในอนาคต พอเวลามันได้ปุ๊บไม้เศรษฐกิจเราโตทีนี้ที่ดินก็ราคาขึ้นไม้เศรษฐกิจเราก็มีขายนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำรายได้ที่สามารถจะคืนทุนท่านผู้ชมได้นะครับ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ดินแปลงนี้คือราคายังถูกอยู่นะท่านผู้ชม
อ่า
ยังสามารถที่จะจับจองได้นะครับ ที่จริงแล้วเพจเราเนี่ยเราขายที่ดินราคาแพงนะแต่แปลงนี้มันราคาถูกแล้วก็ไม่รู้จะขาย <laughs> แพงได้ยังไงนะครับท่านผู้ชม ก็ว่ากันไปตามพื้นที่
เจริญแล้วนะเนี่ยมีเครื่องบินบินผ่านเนี่ย
โอ้ มันเจริญแล้วนะ ไฟฟ้าว่าไม่มีก็ผ่านนะเป็นไฟฟ้าแรงสูงแต่ไม่ได้ผ่านที่เรานะท่านผู้ชม เห็นอยู่ มองในกล้องแล้วนึกว่าใกล้ที่จริงไกลนะท่านผู้ชม เนี่ยมีเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่ เสาไฟฟ้าแรงสูงไม่ได้อยู่ในที่เรานะอยู่ห่างที่เราออกไป นะครับ
100 เมตรเลยมั้ง
ที่ดิน เป็น100 เมตร <laughs> ที่ดินแปลงนี้เป็นที่นาเปล่านะครับของเดิมเขาทำนาหมดเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าฝนฟ้ามันไม่ตกมันได้จะทำท่าเฉยๆนะครับ ก็เลยเหลือเป็นที่นาเปล่าๆไว้คราวนี้ พอที่นาที่เขาจะทำนาแล้วมันไม่ได้ทำนาอย่างเงี้ย ปัญหาอื่นมันเกิดก็คืออาจจะเป็นดอกเบี้ยเงินกู้อะไรพวกนี้ <laughs> มันเกิดขึ้น เจ้าของก็เลยต้องขายละไปรอฟ้ารอฝนอยู่ไม่ได้แน่เลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ เลยให้ทีมงานบอยเศรษฐีนคราชเนี่ยมานำสู่สายตาท่านผู้ชมนะครับ ก็ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูแล้วกันที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะเลยนะ เดี๋ยวนี่ใกล้จะสุดใกล้จะมาปลายที่และปลายที่นี่อีก70 เมตรนะครับเป็นด้านทิศตะวันตก ท่านผู้ชมจะเริ่มเห็นธงแล้วนะครับธง
นะปิวสวายอยู่นะ
ปลิวสวายอยู่นั่นนะ
วันนี้ลมแรงมากนะลุงหาเนาะ
ลมแรงครับวันนี้ มันดีอย่างหนึ่งคือแดดไม่ค่อยร้อนท่านผู้ชม แต่คราวนี้ว่าแสงที่ผมกับทิศอื่นกำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยบางทีมันอาจจะ ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ในภาพนะครับ แต่มัน ก็จะดูนวลนวลเนียนเนียนไปตามนั้นนะครับ แต่ถ้าแดดจ้าเนี่ยมันก็เราก็จะร้อนกันมากเลย สำหรับปลายที่เนี่ยท่านผู้ชมถึงแล้วนะครับ ก็จะมี ธงนะครับ
โดยประมาณเนาะ
มีธงด้านเหนือธงด้านใต้70 เมตรเหมือนกัน ปลายที่ก็มีลำรางนะท่านผู้ชม
เนี่ยนะ แต่น้ำมันแห้งเนาะ
น้ำแห้งฮะตอนนี้ชาวนาก็ถึงยังไม่ทำนาไง คือลำรางทั้ง หน้าที่และท้ายที่เนี่ย แห้งหมดเลยท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นสภาวะแล้งของประเทศเรานะครับ2 ปีมาแล้วเนี่ย ชาวนาบ่นว่า2 ปีมาแล้วมันแล้งมากทุกทีมันไม่เคยแล้งแบบนี้นะ นี่ที่ชาวนาเขาบ่นให้ผมฟังกันนะครับ ผมก็พอจะเข้าใจละเพราะว่าดูส่วนมากแล้วเนี่ยทำนากันไม่ได้เลยไม่กล้าเสี่ยง คือกลัวว่ามีน้ำนิดหน่อยแล้วไปทำเนี่ยพอหว่านข้าวพอข้าวตั้งต้นเริ่มจะโตแล้วมันขาดน้ำเนี่ย มันจะเหลืองตายทั้งนาเลยนะท่านผู้ชม ส่วนมากเขาเลยยังไม่ทำกันแต่ว่า มีบางแปลงที่เขาทุนพอจะดีหน่อยเขาก็ลองเสี่ยงทำดู ได้ก็ได้เสียก็ไม่เป็นไรอะไรประเภทนี้ครับ แต่ว่านาส่วนใหญ่เขายังไม่กล้าจะเสี่ยงกันนะครับ นี่แหละครับคือพื้นนาเนี่ยด้านท้ายที่ก็เหมือนกันดินยังเป็นดินดำอยู่ วัชพืชอะไรขึ้นทั่วหมดเนี่ย หยิบมันก็เป็นดินร่วนเลยดินดำปึ๊ดเลยท่านผู้ชม เหมาะสำหรับการเพาะปลูกมากเลย ก็เชิญชวนท่านผู้ชมนะครับมา ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะลงทุนอะไรมาลงทุนกับที่ดินทิ้งไว้นะครับ
อ่าใช่
เพราะว่าเราฝากธนาคารตอนนี้ดอกเบี้ยมันก็ไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่หรอก นะครับแต่ว่าเราลงไปที่ดินในบทมันขึ้นเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวเศรษฐกิจดีปุ๊บเขาปรับราคาประเมินใหม่ท่านผู้ชมก็จะเห็นละ ว่าซื้อที่ไว้นี่ไม่ผิดหวัง เนี่ย อันนี้เป็นธงด้านท้ายที่เป็นด้านทิศตะวันตก นะครับ ซึ่งจากมุมนู้นมาถึงมุมนี้70 เมตรเท่ากับด้านหน้า แล้วก็ยาวไปถึงถนนด้านหน้าเลยถึงธงอันนู้น200 เมตรเหมือนกัน สรุปก็คือเนื้อที่ของที่ดินแปลงเนี้ย8 ไร่ 3 งานเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะเลยนะครับ ด้านกว้างหัวท้ายด้านละ70ด้านลึกซ้ายขวานะครับเป็นทิศเหนือทิศใต้ของความลึกเนี่ยมันเป็นทิศเหนือกับทิศใต้200 เมตรท่านผู้ชม ที่คุยกันถึงที่ข้างเคียงซึ่งเขาเสี่ยงทำนาเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นนะ ข้าวเขาหว่านได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าแล้วล่ะ
อ่าเขียวดีจังเลยเนาะ
เขียวดีจัง
อยู่ขนาดน้ำไม่มีนะ
แต่ท่านผู้ชมลองดูสิดินมันเริ่มแตกระแหงเหมือนแปลงเราแล้วนะครับ เนี่ยแล้วเขาจะเอาน้ำที่ไหนขึ้นมาเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ทราบเลยเพราะว่าลำรางหัวท้ายมันแห้งหมดไง เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นถ้าฝนไม่ลงมานะ แต่ถ้าดวงดี ฝนมันลงมาเลยเนี่ยก็รอดไปนะครับอันนี้แหละมันเป็นวิถีชีวิตของการทำนาซึ่งมันก็มีความเสี่ยงอยู่ในตัวมันเอง เราต้องรอฟ้ารอฝน แต่สิ่งที่ผมแนะนำก็คือถ้าเรามาจับจองแปลงนี้เรา ทำเป็นโคกหนองนาคือเราขุดหนองไว้ใหญ่ๆเลยนะครับไว้รองรับความแล้งแบบนี้แหละ ดินแถวนี้มันสามารถจะเก็บกักน้ำได้นะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมขุดบ่อขุดสระใหญ่ๆไว้ลึกหน่อยนะครับลึกสัก3 เมตร3 เมตร 50ข้างล่างมันจะเป็นดินเหนียวมันสามารถจะเก็บน้ำไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปี นะครับเราก็ไม่ต้องไปรอฟ้ารอฝนแล้ว เขาเรียกว่าเป็นการทำเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ท่านผู้ชมเรามีธนาคารน้ำของเราเองนะครับ ที่เหลือเราจะทำนาหรือเราจะขุดเป็นร่องสวนก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะ คิด ขึ้นมานะครับ ทำสวนก็ดีแต่ว่าท่านผู้ชมก็ต้องเลือกว่าเราจะทำสวนอะไรดีนะครับเพราะว่าถ้าเราไปทำเหมือนเขา เราก็ต้องไปแย่งตลาดกับเขาอีกนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ลอง ดูซิว่าท่านผู้ชมจะปลูกอะไรดีนะครับถ้าจะทำสวน นะครับหรือจะซื้อทิ้งไว้นะครับเป็นการลงทุนระยะยาว และรอดูผลในอนาคตหรือจะทำสวนป่า เป็นป่าไม้เบญจพรรณอะไรก็ได้ที่มันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็สามารถที่จะ ให้ท่านผู้ชมหวังผลได้ในระยะยาวนะครับ แล้วที่สำคัญที่อยากจะชวนท่านผู้ชมมาจับจองก็คือขณะนี้ที่ดินเนี่ย แปลงนี้ยังมีราคาที่จับต้องได้อยู่นะครับถ้าไปในอนาคต รอให้มีเงินมากอีกหน่อยแล้วค่อยมาจับจองถึงตอนนั้นนะเงินที่เราเตรียมไว้อาจจะไม่พอก็ได้เพราะว่า ที่ดินมันไม่เคยถูกลงนะครับมันมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เอาละครับสำหรับข้อมูลของที่ดินแปลงนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมาลาท่านผู้ชมตรงริมทุ่งนาเขียวๆดีท่านผู้ชมจะได้สบายตาหน่อย เพราะว่าที่ผมพาท่านผู้ชมชมเนี่ยมันมีแต่ วัชพืชขึ้นเพราะว่าชาวนายังไม่ได้ไถนะครับมันก็จะมีวัชพืชพวกหญ้าพวก ต้นอะไรต่ออะไรเงี้ยขึ้นนะครับมันก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ที่ดินที่ผมพาท่านผู้ชมมาชมมีเนื้อที่8 ไร่ 3 งานนะครับอยู่ตำบลดอนโพอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ห่างจากตัวเมืองลพบุรีแค่11 กิโลนะครับ การไปมาสะดวกนะครับอยู่ใกล้ที่เจริญคือใกล้เมืองลพบุรีนะครับ ห่างจาก อำเภอพระพุทธบาทของสระบุรีนี่แค่28 กิโลห่างจากดอนเมือง117 118 กิโลประมาณนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เอาละครับก่อนที่จะลาท่านผู้ชมนะครับก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการเลยสำหรับวันนี้นะครับมหาแดงเศรษฐีนคราชและทิศอึ่งดำดีเศรษฐีนคราชขอลาท่านผู้ชมเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ